สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ฝนมามืดตึ๊บเลยกำลังตกอย่างแรงเลยพี่น้องมาดูเด้อนี่ นี่ ดูดูมืดเลยเนี่ย น่ากลัวแต่แท้คือมามืดตึ๊บเลยกำลังลงเม็ดโละเลยนู่น ลมด้วยมาลมด้วยฝนด้วยเลยนู่น พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อนี่โอ้น่ากลัวถ้าลมลมก็จะแรงนะมืดตึ๊ดตื้อเลยนู่น ลมก็จะแรงนะพี่น้องเออดูนู่นมืดตื้อเลยนู่น โอ้ฝนตกอย่างแรงเลย เสียงดังโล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 เลยพี่น้องเอ้ยดูดูเสียงดังอย่างคักเลยนุ่น มาแล้วโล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 มืดตื้อตื้อเลยนุ่นมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว มืดตื้อตื้อเลยมาแล้วลงเม็ดยังไงเลยนุ่นมาแล้วโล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 เลยนุ่น กาแฟเข้าบ้านกาแฟเข้าบ้านเข้าบ้านมาทำไมลูกไป มาชมบรรยากาศโอ้ดูฝนตกอย่างคักเลยอย่างแรงเลย ตกแรงๆเลย ลองโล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 เลยหรือว่าลมก็แรง ฝนตกน้องกาแฟก็นั่งเอ้ย <laughs> น้องกาแฟน้องกาแฟนั่งอย่างนั้นเหรอ หนีฝนนี่ลูกนี้โอ้น้องกาแฟกลัวฝนไหมลูกกลัวลมไหม น้องกาแฟกลัวฝนกลัวลมเด้เดี๋ยวนั่งสะย่อเลยเลยเนี่ย โอ้น้องกาแฟ กลัวไหมลูกกลัวฝนไหมลูก หนูกลัวฝนไหม ฝนตกจะพากันน้องออกไปไหนนั่งเฉยๆห้ามไปนอกนะฝนตกเห็นไหม นั่งเล่นกันเฉยๆนั่งเลยนกหมีนอนน่ะนกหมีไม่ไปไหนแล้วนกหมีนอนน่ะฝนตกนกหมีไม่ไปไหนแล้วนกหมีนอนแล้วนนกหมีนอนแล้วน นกหมีเขานอนแล้วเห็นไหมฝนตกนกหมีเขาไม่ไปไหนแล้ว อ่าบุญทิ้งก็น้องกาแฟจะพากันออกไปไหนฮะ จะพากันออกไปไหนนี่ หืจะพากันออกไปไหน เห็นไหมนกลูกหมีนอนนู่น หมีนอนนู่น บุญทิ้งและกาแฟจะไปไหนกันฮะ จะออกไปไหนกัน ครับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล ชาเนลวันนี้ก็ฝนตกอย่างแรงเลยขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อเนาะพี่พี่น้องเนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ดึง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 พี่พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย love love เออ